กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะพี่นะ วันนี้นะคะมาพบกัน EP ที่ 178 ค่ะ เป็นวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ พี่ก็วันนี้เป็นวันที่หลายๆท่านรอคอยนะคะ ก็คือรอคอยทั้งนายกทั้งเลขโชคเลขเด็ดเนาะก็วันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆใครเข้ามาแล้วขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ พี่ๆขอให้มีโชคกันทุกท่านเลยเนาะวันนี้ก็เดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยสนใจพระองค์ไหนแอดไลน์มาได้ที่นี่เลยพี่ 0992107401 ค่ะเบอร์โทรนี้โทรไม่ติดนะคะพี่ ถ้าเบอร์สายด่วนสายตรงจะเป็น 0620890157 ค่ะ เบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์มาได้เลย สนใจพระองค์ไหนนะทักมาหาน้องโบได้เลยเนาะพี่เนาะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรกมาเร็วเค็มเร็วมาไวไปไวนะ รายการนี้ค่ะ รายการแรกเป็นพระสมเด็จค่ะพี่เป็นพระสมเด็จนะ ของน้องเป็นพระบ้านนะคะ พี่ไม่ใช่พระเหมาเนาะรายการนี้ไม่ใช่พระเหมานะ EP นี้เป็นพระบ้านนะคะ พี่เจาะตามบ้านเอาเนาะพี่เนาะก็ คนเฒ่าคนแก่นะคะ เก็บสะสมไว้แล้วก็เอามาให้พี่ๆแบ่งปันกัน ไม่ได้หักคอที่มาของแต่ละองค์นะคะ บอกเลยที่มาดีค่ะพี่ อ่ะใครนะคะที่สะดวกนัดรับชนมือสามารถทักน้องมาได้วันนี้ไปนัดรับมาแล้วเนาะพี่เนาะ ก็ น่ารักเป็นพี่ๆน่ารักมากเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ เปิดกันที่รายการแรกพี่ สวยเดิมค่ะพี่รายการนี้แสงธรรมชาตินะพี่นะแสงธรรมชาติ เอ๊ะน้องไม่ได้เอากล้องมาอ๋ออยู่นี่ รายการนี้ค่ะพี่ แตกลายงาสวยๆเลยพี่น่าเก็บน่าเช่า จริงๆ สวยมากเลยนะองค์นี้ขอราคานิดนึงนะคะ ขอราคานิดนึงนะพี่นะ นี่พี่รายการนี้ค่ะที่อกนะคะเห็นเม็ดแร่ นี่เลย สวยทะลุซุ้มแบบนี้นะ คนเฒ่าคนแก่นะคะโอ้โหเล่นเก็บพระกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แถวบ้านน้องนี่บอกเลย ตึงๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตึงไปหมด จะเช่าแต่ละองค์จะปล่อยแต่ละองค์ในราคานี่ตึงไปหมดเลยพี่รายการนี้นะพี่ขอบข้างนี่แน่นๆเลยนะพี่นะด้านหลังค่ะพี่สวยจัดชัดเจนนะพี่นะนี่ พระของน้องนะคะ ตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ รายการนี้ค่ะน้องเปิดที่600ค่ะ สวยๆเลยนะพี่ โอ้โหกว่าจะได้มา อ่ะ แบ่งปันให้ที่600บาทนะคะ พี่ราคานี้เนาะพี่เนาะ รายการที่2ค่ะพี่รายการที่2อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เนาะ สีก็แบบ อาจจะดูเน่าๆนิดนึงนะคะ ที่เขาเรียกเนื้อเน่าๆนะก็ตามสภาพนะพี่ การเก็บรักษาพระตามกุเนาะพระโบราณ อารมณ์แบบพระโบราณเนี่ยพี่ดู เนื้อหาเก่าๆเลยใครอยากเช่าไปเก็บเช่าบูชาไปเลี่ยมทองโอ้โหน้องบอกเลย มีไว้สักองค์นะคะพี่ ไม่เสียหายเนาะนี่ตรงนี้ ตรงจักรแลนะคะ มีนี่ติ่งๆตรงนี้นะพี่นะ รายการนี้ค่ะสวยๆเช่นกันค่ะ วันนี้มีมาแค่2องค์นะพี่นะ มีมาแค่2องค์เนาะพี่เนาะ ใครไวใครได้เนาะ รายการนี้น้องก็เปิดที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ขอราคานิดนึง ขอราคานิดนึงเนาะพี่เนาะ ขอราคานิดนึง600ค่ะพี่ มี2องค์นะคะ วันนี้รายการต่อไปค่ะพี่รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ เนื้อกระไหลทองแบบนี้นะ สวยๆเลยพี่ รายการนี้สวยๆเลย ด้านหลังค่ะ ใครที่ออกรถใหม่ก็สามารถเอาไปเลี่ยมกรอบวางไว้ในรถหรือห้อยไว้หน้ารถได้นะพี่นะ พุทธคุณพระพุทธชินราชปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเลยเนาะพี่เนาะ รายการนี้ค่ะพี่น้องแบ่งปันให้ที่600บาทเช่นกันนะคะ ราคานี้สวยเดิมค่ะพี่ สวยๆเลยนะพี่นะ พี่ดู นี่ นี่เนาะพี่เนาะ นี่ตรง ยอดนะคะ สวยๆเลยนะพี่ เนื้อกระไหลทองนะคะ ดู ทองอร่ามมากเลยพี่สวยมากค่ะ สำหรับสาวๆนะคะ ใครมีลูกสาวก็สามารถมา CF ไปได้นะพี่นะ สวยมากเลยรายการนี้ เอาไปเลี่ยมกรอบแล้วก็ห้อยไว้หน้ารถได้เช่นกันนะคะ พี่รายการนี้ถ้านึกไม่ออกบอกไม่ถูกแจ้งน้องได้เลยเนาะพี่เนาะ รายการนี้600ค่ะ EP นี้ EP ที่178นะคะ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ EP นี้ตรงกับวันที่ 16 สิงหานะคะพี่ รายการนี้ค่ะ นี่เลยเป็นเหรียญ ใบโพแบบนี้นะคะ พี่พระครูสุ ธุรศักดิ์ค่ะ เกียรติคุณะ องค์นี้รุ่นพิเศษค่ะพี่ เป็นใบแบบนี้เนาะพี่เนาะ รายการนี้ค่ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะนี่ขอบหนาๆเลยนะพี่นะ ตรงห่วงก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะ รุ่นพิเศษค่ะ รายการนี้แบ่งปันให้ที่500ค่ะ ขอ500บาทเนาะพี่เนาะ ขอ500บาทวันนี้ใครมีโชคมีลาภก็ยินดีด้วยเนาะพี่นะ มีเลขเด็ดก็ทักมาบอกน้องบ้าง แอดไลน์มาเลย <laughs> รายการต่อไปค่ะพี่เจ้าสัวค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ เป็นนี่ สภาพก็เก่าเดิมนะ เส้นฝนเส้นวงเขาเรียกอะไรนะ เส้นลายเดือนลายวงเดือนอะไรสักอย่างก็ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยเนาะเพราะ ก็เส้นบนหลัง เดิมๆเลยค่ะพี่ รายการนี้ก็เดิมๆเช่นกันนะพี่นะ ใครอัดไหวเท่าไหร่น้องเปิดที่500บาทค่ะ ถ้าประมูลนี่น้องบอกเลย อาจจะทะลุเป้านะพี่นะ อาจจะมีหลักพันนะคะพี่ เพราะว่าสวยมากเลยพี่ดูขอบข้าง รายการนี้ค่ะพี่ขอบข้าง เมื่อวานน้องไปยืนยันตัวตน COD ของไปรษณีย์มาแล้ว ก็รอก่อนเนาะพี่เนาะไปรษณีย์นะคะ พี่ๆที่ต้องการให้ส่งไปรษณีย์รายการนี้ค่ะพี่500 บาทค่ะ รายการต่อไปเนาะพี่เนาะนี่เป็นเหรียญค่ะที่ระลึกค่ะพี่ หลวงพ่อเพชรนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญสีมาค่ะ ขอบข้างแบบนี้ เกาะพังงานนะพี่นะเกาะพังงานรายการนี้ขอ400เนาะพี่เนาะขอ400 บาทแบ่งปันให้ค่ะ นี่เลย รายการที่7ค่ะ พี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นจอบเล็กแบบนี้นะมีจุดไข่ปลาตรงนี้ด้วยอ่ะ องค์นี้ก็ จอบเล็กค่ะหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ พี่ดูมีติ่งตรงห่วงนะ อ่ะดูนี่ มีตำหนิร่องรอยมีติ่งตรงคางตรงคอ ก็สวยค่ะพี่รายการนี้เนาะพี่เนาะสวยนะ จอบเล็กค่ะพี่รายการนี้จอบเล็กค่ะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะนี่ขอบข้าง นี่ด้านหลัง รายการนี้ขอที่600นะคะพี่ ขอ600 บาทเนาะพี่เนาะ เหรียญอาร์มค่ะพี่เหรียญอาร์มค่ะ พุทธไตรลักษณ์นะคะ เหรียญอาร์มรายการนี้ค่ะเก่าๆเลยวัดพนัญเชิงค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะ รายการนี้ขอที่500 บาทนะคะพี่500 บาท อ่ะ เหรียญอาร์มมีห่วงให้นะ นี่ เก่าๆเลยพี่ขอบ ด้านหลังมีภาษาจีนนะคะแล้วก็เป็นยันแล้วก็เขียนว่าวัดพนัญเชิงกรุงเก่าค่ะกรุงเก่า ไปกันต่อเหรียญอาร์มองค์นี้ค่ะพี่แบ่งให้ที่400 บาทนะพี่นะรายการนี้400 บาท ด้านหลังเป็นแบบนี้นะเป็นที่ระลึกค่ะ เป็นเหรียญอาร์มที่ระลึกนะพี่ รายการต่อไปค่ะเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะพี่จุดแบบนี้เป็นเหรียญทองแดง ทองแดง ลมดำนะพี่นะ อุดมสมพรค่ะ เก่าๆเลยพี่เดิมๆเลยนะขอบข้างค่ะ ตรงท้ายทอยมีแบบ นี่อ่ะท้ายทอยมีลักษณะแบบนี้นะพี่ น้องจะซูมไม่เห็นรายละเอียดนี่อ่ะ ใบหูนะคะนี่ ตรงร่องปากค่ะจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะ ดวงตาพี่โอ้สวยค่ะ เส้นฝนบนเหรียญก็ดูได้นะนี่นี่นี่ นี่ รายการนี้ค่ะพี่ขอที่500บาทเนาะพี่เนาะ500บาทเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญลมดำแบบนี้นะคะเนื้อทองแดงลมดำนะพี่นะพ.ศ. 2517ค่ะพี่พระอาจารย์ฟั่นเช่นกันนะคะพี่รายการนี้ขอ500บาทนะคะ500บาทเนาะวันนี้อากาศดีมากเลยก็บ่าย 3:30 4 โมงเรามีนัดกันนะคะพี่ใครถูกรางวัลก็ยินดีด้วยเนาะพี่เนาะ รายการนี้ค่ะพี่สวยมาก ก็มีเปิดผิวมีเปิดกันบ้างตามการเก็บรักษานะพี่นะนี่ เดิมๆเลยนานๆเจอนะพี่นะขอ500นะคะพี่นี่ ดูเส้นบน เหรียญนะ รายการต่อไปค่ะเนื้อทองแดงค่ะพี่เนื้อทองแดง พระปิดตา พุงแบบนี้หลวงพ่อแก้วค่ะพี่19เกสาโลนะคะเนื้อทองแดงก็สภาพ สวยเดิมนะพี่นะสวยเดิมนี่ เป็นปั๊มนูนแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้แบ่งให้ที่400ค่ะ ขอ400บาทเนาะพี่เนาะ ขอบข้าง ก็ตัดสินใจนะคะดูแล้วชอบดูแล้วชอบดูแล้วใช่ก็ทักมา ดูให้รักนะคะพี่รายการนี้ค่ะพี่เป็นปั๊มนูนนะคะพี่หลวงพ่อ สีค่ะหลวงปู่สีนะพี่นะรายการนี้พ.ศ. 2517ค่ะ ขอบข้างค่ะ ตรงสังคตินะคะเขาก็จะมียันแบบนี้ ใบหน้าคือแบบรอยหยักชัดเจนตรงจมูกก็มีตำหนินิดนึงนะคะพี่นี่ ดูขอบ พี่ๆบางท่านบอกขอดูขอบหน่อยน้องโบได้ค่ะพี่ ได้เลยค่ะนี่ด้านหลังนะคะมีนี่ รอยตอกรอยจานหรือตำหนิตรงนี้นิดนึงนะคะพี่ รายการนี้ค่ะแบ่งให้ที่500บาทเช่นกันค่ะ ร้อนมากเลยเนาะ รายการต่อไปค่ะพี่ เก่าๆค่ะพระประจำวันเกิดนะคะพี่พระประจำวันเกิดพระสุทธิสาร รายการนี้ค่ะแบ่งขอ300อ่ะพี่อ่ะวันพุธเนาะตามสภาพเนาะ นี่ด้านข้างขอบข้างนะคะช่วงนี้พูดไม่ค่อยเก่งคิดคำพูดไม่ออกเลยน้อง ก็หมุนให้ดูรอบๆนะคะสนใจองค์ไหนอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่นะอัดคลิปลงทุกวันเลยว่าช่วงนี้เงียบเหงาเหลือเกินนะคะน้อง standby รอรับสายพี่ๆอยู่เนาะ รายการนี้ค่ะพี่รายการนี้ค่ะหลวงพ่อคงค่ะเสือรุ่น5เสือนะพี่1 2 3 4อีก1เสือ5อยู่ด้านหลังนะคะพี่นี่ รายการนี้ขอ500ค่ะ500บาทค่ะพี่อ่ะ รายการต่อไปค่ะพี่เก่าๆเลยพี่2472อาจารย์ม่วงนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะองค์นี้ ตรงดวงตานะคะนี่พระเก่าพระโบราณเลยพี่อะ ดูตามการเก็บรักษาเลยนะพี่นะนานๆเจอนะคะพระอาจารย์ม่วงนี่ตรงนี้นะคะมีรอยเส้นแบบนี้ด้วยที่เหรียญ ซูมมาให้เห็นรายละเอียดชัดๆนะพี่นะรายการนี้ค่ะ ขอ600นะพี่เนาะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหยดน้ำแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อก็ไหลแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นรุ่นเสาห้าค่ะพี่มีเลข91ขอบข้างค่ะเป็นปั๊มนูนเป็นบัวตรงฐานนี้น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกฐานอะไรนะคะแต่ว่านี่เขามีตอก อย่างนี้ด้วยอ่ะ นี่ รายการนี้ค่ะพี่แบ่งปันให้ที่400บาทนะพี่นะ400บาทค่ะต่อไปปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ ปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ด้านหลังค่ะ รายการนี้ก็สภาพเดิมๆจัดจัดจัดแจ่มจัดเลยพี่เดิมๆนะรายการนี้ ดูพี่ มาสภาพนี้เลยนะได้มาสภาพนี้เลย รายการนี้ค่ะพี่ขอที่400บาทค่ะ เก่าขังค่ะพี่400บาท รายการต่อไปค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะน้องไม่ทราบว่าเขาคือพระอะไรออกจากวัดไหนต้องขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะเนี่ยเป็นดำๆน่าจะเป็นพระปิดตานะคะรายการนี้แบ่งปันให้ที่300แล้วกันเนาะพี่เนาะขอ300บาทนะคะรายการนี้ ใต้ก้นค่ะ รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะมาไวไปไวเนาะวันนี้มาสายมากๆเลยเพราะน้องไปทำธุระมานะคะ รายการนี้นะคะหลวงพ่อสุดค่ะวัดกาหลงค่ะพี่รายการนี้เก่าๆเดิมๆมาเนาะสภาพเหรียญก็ตามการเก็บรักษานะพี่2521โหเก่ามากเลยล่ะเหรียญนี้ รายการนี้ขอที่500บาทแล้วกันเนาะตรงสังคติมีรูปร่างลักษณะ เป็นเหมือนรอยจานรอยยันนะพี่นะ ฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ พระของน้องเป็นพระบ้านนะพี่แล้วก็ต่างที่มาต่างวาระเนาะชอบพระองค์ไหนรีบทักรีบโทรกันมาได้ เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะคะทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่เพียงพี่ๆแค่แจ้งน้องสะดวกแบบไหนแจ้งน้องได้เลยจะโอนหรือจะเก็บเงินปลายทางแจ้งได้เลยเนาะพี่เนาะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม50บาทจากยอดแต่ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีโชคดีมีชัยทุกท่านถูกเลขถูกเบอร์ก็อย่าลืมทักมาได้ที่ 0992107401 เนาะพี่เนาะน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ